พักนี้เสียงแตกเยอะเลย และในที่สุดธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะเสียงแตกแน่ในวันพุธนี้ว่าตกลงจะให้ตรึงหรือจะลงดอกเบี้ย และนั่นก็จะกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านผู้ชมประเมินได้นะครับว่าดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยค้างฟ้ามาประมาณ 9 เดือนแล้วนะฮะจะลงเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลยครับท่านผู้ชมครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว พักนี้เสียงแตกเยอะเลย และในที่สุดธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะเสียงแตกแน่ในวันพุธนี้ว่าตกลงจะให้ตรึงหรือจะลงดอกเบี้ย และนั่นก็จะกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านผู้ชมประเมินได้นะครับว่าดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยค้างฟ้ามาประมาณ 9 เดือนแล้วนะฮะจะลงเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลยครับท่านผู้ชมครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการมองอ่านใจกรรมการทั้งหมดที่อยู่ในคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย ว่าตกลงแล้วคุณจะเสียงแตกอีกรอบไหมในการที่มันจะต้องมีฝั่งหนึ่งบอกว่าให้ลงดอกเบี้ย อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าให้ตรึงดอกเบี้ย แต่ตอนเนี้ยที่แตกไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่อยู่แล้วนี่นะฮะก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินคนที่ 30ทำไมผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าแกก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับทางด้านของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธนะฮะเศษแรกไปแล้วเศษนี้ยังอยู่นะฮะทีนี้เรื่องของตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ลดลาวาศอกกันเลยโดยเฉพาะการส่งสัญญาณจากภาคการเมืองไปที่ฝั่งของธนาคารแห่งประเทศไทยว่าลดดอกเบี้ย จนสุดท้ายตั้งรัฐมนตรีคลังคนใหม่เข้ามาเป็นตัวกันชน แล้วก็พูดคุยถึงเรื่องนี้ว่าตกลงเนี่ยสัญญาณดอกเบี้ยมันจะลงหรือไม่ลง จากนาทีนั้นมาก็ยังไม่มีลงแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือเสียงมันแตกนะครับทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาก็เลยประเมินว่านะครับในการประชุม 21 สิงหาคมก็คือวันพุธนี้นะฮะ ดูแล้วเนี่ยนะ ดอกเบี้ยแบงก์ชาติก็น่าจะทรงๆอย่างนี้แหละคือไม่ลงแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือมันจะเป็นเสียงแตก จะเป็นเสียงแตกครั้งที่3โทษนะฮะจะเป็นเสียงแตกครั้งที่4ต่อเนื่องในการที่ตรึงดอกเบี้ยต่อนะครับดังนั้นถามท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมคิดว่าพุธเนี่ยแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ย ตรึงหรือลงดอกเบี้ยส่งเลยมีผลนะครับ จะมีผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะฮะถ้าหากว่ากลับทิศกลับทางกลับหักปากกาเซียนของการวิเคราะห์หรือถ้าหากว่าไม่หักปากกาเซียนเนี่ยนะครับ ก็จะมีผลต่อเงินบาทเหมือนกันนะครับถามท่านผู้ชมครับว่าพุธนี้แบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยลงหรือตรึงดอกเบี้ย ส่งเลยครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าแบงก์ชาติบ้านเราพุธนี้ลงดอกเบี้ยก็พิมพ์ลงถ้าคิดว่าตรึงก็พิมพ์ตรึงนะครับแล้วจะส่งเข้ามานะฮะทีนี้ด้วยประเด็นของทางด้านศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยคือการที่บอกว่าถ้าเสียงแตกโดยเฉพาะในวันพุธนี้เสียงแตกจะเป็นเสียงแตกครั้งที่4ในเรื่องของการตรึงดอกเบี้ยมันมีสิ่งที่บอกได้ชัดเจนครับว่า ก็แสดงว่ามีการงัดกันพอสมควรและเป็นการงัดที่ยาวนานกันมากว่าตกลงคุณควรจะลงดอกเบี้ยได้แล้วนะครับดูสถิติกันไหมครับว่าไอ้การที่เสียงแตกตรึงดอกเบี้ยนี้เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงทั้งหมด3ครั้งไม่นับรวมวันพุธนี้ถ้าตรึงก็เป็นครั้งที่4เนี่ยนะฮะ7 กุมภาพันธ์ปีนี้เสียงแตกเรื่องตรึงดอกเบี้ย5-2นะเสร็จแล้วมา10 เมษายนเสียงแตกก็ยัง5-2เรื่องตรึงดอกเบี้ยเสร็จแล้วก็มาถึง12 มิถุนายนคือล่าสุดที่ผ่านไป6-1ตรึงดอกเบี้ยนะฮะ เสร็จแล้วครั้งล่าสุดนี้จะเป็นเนี่ยนะ21เนี่ยสิงหาคม แนวโน้มเขาบอกว่าตรึงดอกเบี้ยแต่เสียงเนี่ยยังไม่รู้เท่าไหร่แต่ศูนย์วิจัยกสิกรบอก แตกแน่ นะครับทีนี้ไอ้การที่แตกหรือไม่แตกก็ต้องกลับมาดูกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับแรงกดดันที่มีการส่งเพื่อที่จะให้แบงก์ชาติลงดอกเบี้ยเนี่ยมันก็เยอะอยู่พอสมควรนะฮะอย่างที่บอกไปว่าตอนที่อดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาอยู่นี่แกก็กดดันกดดันกดดันนะครับจนกระทั่งแกไม่อยู่แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าตอนนี้แนวโน้มของดอกเบี้ยทั่วโลกมันสู่ขาลงนะ ตอนนี้ถ้าไม่นับแบงก์ชาติอเมริกานะครับหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยหลายประเทศในฝั่งตะวันตกไม่ว่าจะเป็นอเมริกาใต้อเมริกาเหนืออย่างแคนาดายุโรปบางประเทศที่ไม่นับรวมดอกเบี้ยของธนาคารกลางกลุ่มยูโรโซนหรือ ECB เนี่ยนะฮะเขาลงกันแล้วนะครับ และหลายประเทศตอนนี้ลงเพื่อที่จะตั้งรับกับการลงดอกเบี้ยของอเมริกาโดยเฉพาะดอกเบี้ยของธนาคารกลางจีนแผ่นดินใหญ่ที่เป็นเศรษฐกิจใหญ่เบอร์2เมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วลงสารพัดทุกดอกเบี้ยเลยโดยเฉพาะดอกเบี้ยหลักก็ลงด้วยของจีนเพราะเขาให้เหตุผลชัดนะว่าเขาลงเพื่อที่จะรอ แล้วก็ตั้งรับเลยครับว่ามั่นใจว่ากันยายนดอกเบี้ยแบงก์ชาติอเมริกาลงแน่ทีนี้ถ้าดูในบ้านเราเนี่ยนะครับ ผมมั่นใจนะ ว่าตอนนี้ บังเอิญจะบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้คือวันนี้มันมีตัวเลข GDP ไตรมาส 2 สภาพัฒน์แถลงก่อน เสร็จแล้วก็จะเป็นการประชุมของแบงก์ชาติบ้านเราวันพุธนี้นะฮะผมที่ถามท่านผู้ชมไงครับว่าวันพุธนี้ท่านผู้ชมคิดว่า ตรึงหรือลงดอกเบี้ยหมายถึงแบงก์ชาติถ้าคิดว่าตึงก็พิมพ์ตึงนะฮะถ้าคิดว่าลงก็พิมพ์ลงดอกเบี้ยมาเลยนะครับก็เลยทำให้มีคนมองครับว่าก็ในเมื่อเงินเฟ้อตอนนี้มันก็เริ่มเข้าเป้าไปเรื่อยๆแล้วถูกไหม ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับตัวเลขของนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เข้ามาเพิ่มสูงขึ้นอยู่ถูกไหมฮะ ในขณะเดียวกันสิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือมันเกิดปัจจัยเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเท่านั้นเองก็คือเปลี่ยนหัวทางด้านนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวต้องมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่โดยเฉพาะรัฐมนตรีคลังก็ไม่รู้ว่าเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ถูกไหมฮะและสิ่งต่อไปที่ตอนนี้ก็คือว่ามันก็คงเป็นภาวะหนี้ที่ตอนนี้ยังแก้กันไม่จบ สิ่งต่อมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับระดับของอะไรฮะส่วนต่างช่องว่างระหว่างดอกเบี้ยแบงก์ชาติบ้านเรากับธนาคารกลางสหรัฐซึ่งนี่ครับเป็นเรื่องน่าจับตามองก็เลยทำให้เสียงมันแตกมาทั้งหมด3ครั้งติดต่อกันนะครับทีนี้ถ้าผมดูสถิติย้อนกลับไปนะฮะว่าการตรึงอัตราดอกเบี้ยของ แบงก์ชาติบ้านเราตอนนี้มาถึงปัจจุบันยังไม่นับวันพุธนี้ที่เขาจะประชุมกันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเป็นดอกเบี้ยที่แพงที่สุดใน1ทศวรรษหรือ10ปีเนี่ยนะครับมาถึง9เดือนติดต่อกันแล้วนะฮะที่เขาไม่ลงดอกเบี้ยเลยนะครับดังนั้นเราต้องดูครับที่สุดแล้วออกหมู่หรือจ่าแต่ว่าสิ่งที่กำลังบอกต่อไปก็คือว่าถ้าสมมุติรอบนี้ยังคงตรึงดอกเบี้ยอยู่และเป็นเสียงแตกการประชุมในแมตช์ต่อไป อย่างที่ตอนนี้นักเศรษฐศาสตร์หลายคนกำลังบอกว่าน่าจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับในปีนี้ที่แบงก์ชาติบ้านเราต้องลงดอกเบี้ย คือเป็นโอกาสเมื่อก่อนหน้านี้เขาก็มองว่าไม่น่าลงทั้งปีแต่ตอนนี้โอกาสจะลงสักครั้งหนึ่งเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นกับสถานการณ์เศรษฐกิจของบ้านเราแล้วก็ทั่วโลกกันนะครับ อย่าลืมนะครับส่งกันมานะฮะถามท่านผู้ชมไปแล้วครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าวันพุธนี้แบงก์ชาติบ้านเราเนี่ย ตึงหรือลงดอกเบี้ยนะครับ